na mota ขยานากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปติทิตตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติทิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปติทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณาการโหะทะเยเมอนุรุธโธสรีปุโตจทักขิเนโกนทันโยปิทิภาคัสงโมคัลาโนจาวามเก ทักขีเนสวเนไมหั่งอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสโปเทโรมาเฮสีจิตตวาทโกโซไมหังวาทเนนิจจังปฏิทธาสิคุณากโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมา เศซาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาฉลันตาสิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุรโตอาเซทักคิเนเเมตสุตตะกัง ทกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสะปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตาปาการลังกตา วัตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชทุปัตถวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตชินาเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชระมัชัมหีวิหรันตังมหิตเล สถาปาเลนตุมังสเพเตมาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรัโคชินานุพาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนาชิตันตราโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจะรามิชินาปัญชะเรตีอิติปิโสวิเศสอี อิเสเสพุทธนาเมอิอิมมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโส วิเสเสออิอิเศเสพุทธนาเมอิอิมมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสออิอิเศเสพุทธนาเมอิอิมมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศสอิ Paste, อิเศสพุทธนาเมอิอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศสอิอิเศสพุทธนาเมอีกอิมมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศเสออิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสออิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศส,เสอิอิเศสพุทธนาเมอิอิมมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกขโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัชโชหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะนีโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหะรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า จะได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขอหโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาขณาญาตและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินอิทัมเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทัมเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตายโย ขอส่วนบุนนี้จงสำเร e ็จแก่ญาติทั t, tú, ้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชายาจริยาขอส่วนบนนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทางสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพเพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาหนตุ been, สัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ร่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็าตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน